เอาละอันนี้มาดูอันนี้กันนะครับ เป็นเพา OC Spray หรือที่บ้านเราเรียกซองสเปรย์พริกไทย อันนี้นะครับ <laughs> อันนี้ขวดเปล่านะ เป็น mock up นะครับ mock up นะเดี๋ยวฉีดให้ดูนี่ครับไม่ออกครับ หมดแล้วครับเกลี้ยงแล้วครับ มีแต่เศษน้ำอะไรไม่รู้นะครับ ลมก็ไม่มีนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เอามาใส่ให้พี่ๆดูนะครับ ผมไปขอมาจากตำรวจที่เขาใช้แล้วนะครับ ที่เขาทิ้งไว้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็อันนี้ประมาณ MK3 เราเรียกมันเป็นรุ่นของมัน MK3 MK2 MK4 นะครับ แต่นี้ประมาณ MK3 นะครับ แบบที่ขายในบ้านเราเนี่ยแหละนะฮะก็ใส่ไปแล้วแบบนี้นะครับ มันก็ยกเยกนิดหน่อยนะครับ เรื่องปกติ เพราะฉะนั้นเราก็ปิดเป๊กมันอีกทีนึงนะฮะมันก็จะไม่หล่นแล้วเห็นไหมนะครับนะนี่ซอง OC Spray นะครับ ซองสเปรย์พริกไทยจาก Safariland ขอบคุณครับ